ต้องสวัสดีกันด้วยนะครับผมมาพบกับผมครับผม รายการ BanzMcTV นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนการ เปิดเซิร์ฟครับผม เปิดเซิร์ฟกันเปิดเซิร์ฟ Minecraft 1.4.7 แบบใหม่เลย ตอนแรกเราก็ต้องโหลด ตัวค้ามาก่อนครับผมเข้าไปที่ Bukkit Form ครับผม Bukkit ครับ craftbukkit นะครับผมแล้วเราก็ ไปโหลดตัวนี่มาเลยครับผม double click แล้วเซฟมาครับผม พอเราเซฟหรือเราโหลดเสร็จแล้วมันก็จะได้เป็นตัวรันอย่างนี้ครับผมไอตัวเปิดเซิร์ฟอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ครับผม อย่างนี้นะครับผม ตัวครับตั้งชื่อให้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาสอนกันใหม่เลยแล้วกัน พอดีคลิปที่แล้วมันเจ๊งนะครับผมเอ้ย นี่เราจะได้ตัว craft อย่างนี้ครับแล้วก็ new open new folder มาเลย ก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์นี้ให้เราจำได้นะครับผม เสร็จแล้วเราก็ลากเข้ามา เราต้องโหลดมาก่อนนะครับผมโหลดมาจากนี่ครับผม double click คลิกเข้าไปเลยแล้วก็มันจะมีให้โหลดเลยครับผมให้เซฟไฟล์ก็เซฟเสร็จแล้วก็เอามาเลย เสร็จแล้วพอเราได้ตัวนี้ครับเราก็ต้องมีตัวรันครับผมตัวรันเซิร์ฟครับผมแล้วก็คลิกขวา ก็ new text เลยครับผม ก็ double click เข้าไปครับผมตอนนี้เราก็ต้องมีโค้ดครับผม โค้ดการเปิดเซิร์ฟครับผมนี่โค้ดของตัวรันครับผม ย้อนไปแล้วเสร็จแล้วเราต้องมาดูตรงนี้ครับผมเป็น Program Files จานี่มายุ่งนี้แล้วครับผมจาจะเป็นจา6หรือจา7ก็ลองปรับกันดูแล้วครับผมของผมเป็นจา7ครับผม จาวาแล้วครับจาวามันคือจาวาแหละครับผมตอนนี้ก็มาดูตรงชื่อนี้ครับผม นี่ครับผมคิดว่ามันตรงกับตัวนี้เราหรือเปล่า ถ้าตรงก็โอเคครับผม ต้องอัพชื่อให้ตรงนะผม บางทีโหลดมาอาจมีขีด เราก็ต้องใส่ขีดตรงนี้ให้เหมือนชื่อให้ต้องให้ตรงกันนะครับผมแค่นี้ก็พอแล้วก็ save as เลย save as ปึ๊บ เอาลบชื่อตั้งชื่อว่าแล้วผม run run server run 1.4.7 แค่นี้ก็พอแต่ย้ำนะครับว่าไอชื่อเนี่ยไม่เอาชื่ออะไรก็ได้แต่ย้ำว่าต้องเป็น .bat ครับผม dot จุดนะครับผม .bat เนี่ยครับผมเป็น .bat อย่างนี้เราก็เซฟไปปุ๊บมันก็จะมีขึ้นตรงนี้ครับผมเห็นไหมครับ มันมีขึ้นตรงนี้เป็น .bat โอเคเราก็ปิดพับหน้าจอไปก่อนแล้วกด double click แล้วผมเพื่อการรันถ้ารันได้นะผมถ้ารันสำเร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม เป็นประมาณนี้เป็นประมาณนี้เป็นรูปแบบอย่างนี้ครับผมแต่ถ้าบางเครื่องรันไม่ได้เนี่ยมันจะอยู่ที่เดิมครับผมมันไม่ไหลมันไม่มีตัวหนังสือเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้องรอมัน รันเสร็จนะครับผมสร้างโลกของมันใหม่ครับผม ลองดูนะครับผม44แล้ว52แล้ว61แล้ว นี่ตรงนี้มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆครับผมอย่าไปยุ่งกับมันนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราได้ยุ่งแน่เดี๋ยวก่อนรอแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวได้ยุ่งแน่81แล้ว done พอมันขึ้นคำว่า done แล้ว done แล้วนะครับเราก็เขียนพิมพ์คำว่า stop หรือว่า stop เนี่ยจะเป็นการ save โลกไปด้วยแต่ถ้าคุณไม่อยาก stop อ่ะมันอาจจะเออหรืออะไรผมก็กดกากบาททิ้งไปแล้วผมว่าเรา run เสร็จแล้ว นี่เราต้องมาดูตรงนี้ครับผม server.property นี่ครับผม server.property เดี๋ยวเรามา เอาทิ้งไปก่อนครับผมเราเปิด notepad ขึ้นมาแล้วลากเข้าไปเลยครับผม นี่อย่างงี้ครับผม มาเถอะมาดูกันไอ้พวกตรงนี้อย่าไปยุ่งกับมันนะผม นี่ถ้าจะใส่ world ใส่โลก เนี่ยผมใส่โลกใส่โลกก็เขียนชื่อโลกนะครับผม เขียนชื่อโลกเข้าไปครับผมแต่ถ้ามันไม่เอา world นี้แหละก็เขียนชื่อเนี่ยแนว world ครับผม ไปเอา world ไปใส่ก็ได้ครับผม เอา เดี๋ยวเครื่องผม ค้างนิดนึงครับผม L D เขียนแค่นี้พอครับไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรอกครับผมไอ้พวกนี้อย่าไปยุ่งกับมันเดี๋ยวจะเจ๊งเปล่าๆนะครับผมตอนนี้มาถึง online mode ครับผมเราก็ต้อง ปรับเป็น false ดีกว่าครับผม L S D false ครับเพราะว่าถ้าเป็น true อ่ะ ID แท้เท่านั้นถึงจะเข้ามาได้นะครับผมอันนี้เข้าได้ทุกคนอะไรประมาณนี้ครับอันนี้ PVP ครับผมไม่ใหญ่ PVP ครับผมถ้าจะเปิดก็ true ปิดก็ false แค่นี้แล้วครับผม มาถึง max player นะครับผมเป็นจำนวนของผู้เล่นนะครับผมก็เปิดไป10พอนะครับผม แล้วก็อเมอะไรเนี่ย Minecraft server นะครับผมแล้วก็มาปรับเป็นชื่อว่า B E N M C T V เป็นชื่อของเซิร์ฟเราครับผมแค่นี้ครับผม แค่นี้ครับผม อะไรโหมดปรับเสร็จแล้วแล้วก็ปิดไปแล้วผมแล้วก็ save ด้วยนะครับผมอย่าลืมว่าต้อง save ด้วยครับผม มาถึงนี่ครับ OP OP ก็คือครับดูแลเซิร์ฟไอ้พวกแบบว่าเป็นแอดมินดูแลเซิร์ฟอย่างเงี้ยผมแบนก็แบนเข้าไปนี่เป็น plugin นะครับผม คือการช่วยเหลือของเซิร์ฟนะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดเพลงฟังกันดีกว่า เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะ ถัดไปดูนะครับผม run แล้วไปดูในเซิร์ฟกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เนี่ย run ก่อนเลยครับกด run พอเราปรับอะไรเสร็จแล้วเราก็ run เนี่ย run เสร็จแล้ว จะตัดไปตอน run เสร็จเลยแล้วกัน มาเนี่ยครับผมพอเรา run เสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นคำว่า done นะครับผม เมื่อกี้ก็ไปกินข้าวมานะครับผมก็เดี๋ยวนี้เราก็เข้าไปแล้วผม เสร็จแล้วนะครับผม เราก็เข้าไปที่เล่นหลายคนนะครับผมปรับเป็นไทยก่อนได้ครับผมเราเข้าเซิร์ฟเราครับผม ถ้ากดที่เชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์โดยเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์นะครับผมแล้วก็ใส่ IP ของเครื่องเราเข้าไปนะครับผมถ้าเป็นเครื่องเราเปิดเองเราจะเล่นของเครื่องเรา เราก็ใส่เข้าไปแล้วผมใน IP เซิร์ฟนี่พอเรารันเสร็จแล้วเข้ามาดูรูปหน้าตาของเซิร์ฟเราครับผมเป็นอย่างนี้ครับผม ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวต่อไปตอนนี้เราเล่นคนเดียวอยู่กด Tab ครับผมก็ยังมีอยู่คนเดียวครับผมมีเพื่อนละมีเพื่อนละ มีอยู่คนเดียวนะครับเราอยากให้เพื่อนเราเข้ามาด้วยอ่ะทำไงอ่ะ เราก็ต้องไปหาวิธีเปิดแบบว่าออนไลน์ครับผมตอนนี้อันนี้ก็ออนไลน์เป็นอีกรูปแบบแรกๆครับผมเราก็ต้องหาวิธี เปิดก็คือ Hamachi หรือว่า No IP ให้คนอื่นเขาเข้ามาจอยกับเราได้ครับผม ประมาณนี้แค่นี้เราก็ได้แล้วครับผม แค่นี้ครับผม มันง่ายมากอ่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะลงอาจจะมาสอนลง plugin ปรับ plugin นั้นเลยอะไรประมาณนี้ผมจะสอนประมาณนัก 4-5 plugin อะไรประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเปิดเซิร์ฟนี้ไว้นะครับผม แค่นี้นะครับผม ไม่มีอะไรยากเดี๋ยวก็มาสอนกันเปิด No IP Hamachi บางคนอาจจะเปิด Hamachi ก็พอแต่ Hamachi มันจะ lag หน่อยครับผม มันอาจจะเป็นการเปิดเซิร์ฟเวอร์แบบเล็กๆก็ได้อะไรประมาณนี้ครับผม นี่ก็เป็นเล่นกันเฉยๆนะครับ แค่นี้ก็น่าจะได้ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะผมมาสอนการลง plugin แล้วกัน รายการ ผมรายการBenzMcTv เดี๋ยวฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมกดไลค์ด้วยนะบ๊ายบาย